你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Rti Thai ที่รักและเคารพทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่ เก้าสิบเจ็ด ของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำ第九十七课欢乐在元宵บทที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะเทศกาลหยวนเซียวอันแสนสุขเดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第九十七课欢乐在元宵。元宵节欢迎到我家来吃汤圆。
元宵节是哪一天？我还没吃过汤圆呢。
元宵节在农历正月十五日，过完元宵节，新年就算结束了。
除了吃汤圆，还有别的习俗吗？
元宵节又叫灯节，有猜灯谜、提灯笼和花灯展览等好多有趣的活动。
台北哪有花灯展览呢？我真想去看看。
每年元宵节，各寺庙都有花灯展览的活动，还有灯海隧道呢。第九十七课欢乐在元宵บทที่ เก้าสิบเจ็ด เทศกาลหยวนเซียวอันแสนสุข欢乐นะคะก็หมายถึงมีความสุขสนุกสนานหยวนเซียวคือเทศกาลหยวนเซียวหรือว่าเทศกาลโคมไฟนั่นเองค่ะซึ่งเทศกาลหยวนเซียวนะคะก็จะตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ หลังจากผ่านช่วงเทศกาลเหวียนเชาเทศกาลโคมไฟแล้วค่ะ ถึงจะสิ้นสุดช่วงวันตรุษจีนของชาวจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบทเรียนกันนะคะ元宵节欢迎到我家来吃汤圆เทศกาลเหวียนเชาขอเชิญคุณมาทานขนมอีที่บ้านของดิฉันนะคะเหวียนเชาเจียเทศกาลเหวียนเชาค่ะฮวนอิงฮวนหญิงเนี่ยหมายถึงยินดีต้อนรับนะคะ ในที่เนี้ยฮวนหญิง到我家ก็คือขอเชิญคุณนะคะ มาที่บ้านฉัน ฉันจะรู้สึกต้อนรับยินดีต้อนรับมากๆนะคะ มาทำอะไรหลายชื่อ汤圆มากินขนมอีนะคะ หรือว่าขนมบัวลอยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลเหวียนเชานะคะ ก็จะมีประเพณีในการกินขนมบัวลอยเช่นเดียวกันค่ะ元宵节是哪一天？我还没吃过汤圆呢。เทศกาลเหวียนเชาตรงกับวันไหน ฉันยังไม่เคยกินขนมอีเลย元宵节是哪一天เทศกาลเหวียนเชาคือวันไหนนะคะ是哪一天ก็คือคือวันไหน ตรงกับวันไหน我还没吃过还没吃คือยังไม่ได้กินนะคะ还没吃过ก็คือไม่เคยกินค่ะ ไม่เคยกิน汤圆ขนมอี หรือขนมบัวลอยนะคะ ไม่เคยกินขนมอีเลย元宵节在农历正月十五日，过完元宵节，新年就算结束了。เทศกาลเหวียนเชาตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติค่ะ หลังฉลองเทศกาลเหวียนเชาแล้ว ก็ถือว่าสิ้นสุดเทศกาลตรุษจีนเหวียนเชาเจีย在在ในที่นี้หมายถึงว่าอยู่นะคะ อยู่ที่หรือว่าตรงกับค่ะหนงลี่หนงลี่ก็คือปฏิทินจีนนะคะ正月十五日十五日วันที่สิบห้า正月เดือนหนึ่งค่ะ过完元宵节เมื่อเราเฉลิมฉลองเทศกาลเหวียนเชาแล้วนะคะ新年วันตรุษจีน就算结束了ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะคะ结束สิ้นสุดค่ะ除了吃汤圆还有别的习俗吗นอกจากกินขนมอีแล้วยังมีประเพณีอื่นอีกไหม除了ก็คือนอกจากนะคะ นอกจาก吃汤圆กินขนมอี还有ยังมี别的อย่างอื่นนะคะ别的หมายถึงอย่างอื่น习俗นะคะก็คือประเพณีนะคะ ประเพณีอย่างอื่นยังมีอีกไหม还有别的习俗吗元宵节又叫灯节有猜灯谜、提灯笼和花灯展览等好多有趣的活动เทศกาลเหวียนเซียวเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทศกาลโคมไฟ มีการทายปริศนาโคมไฟ เดินถือโคมไฟ แล้วก็ยังมีนิทรรศการโคมไฟ มีกิจกรรมที่น่าสนุกมากมายนะคะ元宵节เทศกาลเหวียนเซียว又叫เรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเติงเจี๋ยเทศกาลโคมไฟค่ะ เติงในที่นี้ก็หมายถึงไฟนะคะ有猜灯谜ค่ะ มีการทายปริศนาโคมไฟนะคะ เติงหมีปริศนาโคมไฟ ส่วนคำว่าชายในที่นี้หมายถึงทายค่ะ ชายชายขั้นลองทายดูนะคะชายถีเติ้งหลง เติ้งหลงคือโคมไฟค่ะ ถีเติ้งหลงเดินถือโคมไฟนะคะฮั่นฮวาเติ้ง展览等และนิทรรศการโคมไฟค่ะฮวาเติง展览นิทรรศการโคมไฟนะคะ展览ก็คือนิทรรศการค่ะ好多有趣的活动มีกิจกรรมที่น่าสนุกมากมาย有趣น่าสนุก的活动กิจกรรมนะคะ台北哪有花灯展览呢？我真想去看看ที่ไทเปที่ไหนมีนิทรรศการโคมไฟนะคะ ฉันอยากจะไปดูจริงๆ哪有花灯展览นะคะ ก็คือที่ไหนมีการจัดนิทรรศการโคมไฟค่ะ我真想去อยากจะไปดูจริงๆค่ะ看看อยากจะไปดูจริงๆ每年元宵节各寺庙都有花灯展览的活动，还有灯海隧道呢。ในเทศกาลเหวียนเซียวของทุกปี วัดต่างๆจะมีการจัดกิจกรรมนิทรรศการโคมไฟ แล้วก็ยังมีอุโมงค์โคมไฟด้วยนะคะ每年ทุกๆปี元宵节ก็หมายถึงเทศกาลเหวียนเซียวในทุกปี各寺庙寺庙คือวัด各ในที่นี้ก็คือทุกๆวัดนะคะ วัดต่างๆค่ะ各寺庙ในทุกๆวัดหรือว่าวัดต่างๆนะคะ都有花灯展览的活动活动กิจกรรม花灯展览นิทรรศการโคมไฟนะคะ ล้วนมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับนิทรรศการโคมไฟค่ะ还有ยังมี灯海隧道隧道ในที่นี้หมายถึงอุโมงค์นะคะ灯海隧道ก็หมายถึงอุโมงค์โคมไฟด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้เรามาเรียนคำศัพท์ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิธีการใช้คำว่าเหม่และคำว่าเก้อยกตัวอย่างเช่นในบทเรียนนะคะ每年元宵节เทศกาลเหวียนเซียวของทุกปีนะคะ หรือว่าเทศกาลเหวียนเซียวในทุกๆปี各寺庙都有花灯展览的活动แต่ละวัดล้วนมีการจัดกิจกรรมเทศกาลโคมไฟค่ะคำว่าเหม่เนี่ยก็แปลว่าทุกๆ เป็นการเน้นทั้งหมดไม่มีกรณียกเว้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเหม่จะใช้กับคำว่าโตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น你说的每句话我都听懂了ทุกประโยคที่เธอพูดฉันเข้าใจหมดแล้ว你说的每句话ทุกๆประโยคนะคะ你说的ที่เธอพูดเนี่ย我都听懂了ฉันเข้าใจหมดแล้วค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ这一周来每天都下雨สัปดาห์นี้ฝนตกทุกวัน这一周สัปดาห์นี้每天都下雨ฝนตกทุกวัน我每次来台湾都住在这家旅馆ทุกครั้งที่ฉันมาไต้หวันก็พักอยู่โรงแรมแห่งนี้我每次来台湾ทุกครั้งนะคะที่ฉันมาไต้หวัน都住在这家旅馆ก็มักจะพักที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ每个部门的每个员工都得到一千元的奖金พนักงานทุกคนของทุกแผนกต่างได้รับโบนัส หนึ่งพัน เหรียญไต้หวัน每个部门的每个员工员工พนักงานนะคะ每个ทุกคนพนักงานทุกคน的每个部门部门แผนกค่ะพนักงานทุกคนของทุกแผนกนะคะ都得到一千元的奖金奖金โบนัส一千元 หนึ่งพัน เหรียญไต้หวันล้วนได้รับเงินโบนัส หนึ่งพัน เหรียญไต้หวันค่ะเราไปดูวิธีการใช้คำว่าเก้อกันบ้างค่ะ เก้อเนี่ยก็จะหมายถึงแต่ละหรือว่าอย่างละนะคะ เป็นการเน้นแยกเป็นจำนวนหนึ่งหนึ่งค่ะ หรือว่าแยกเป็นส่วนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ各部门的奖金制度不一样ระบบโบนัสของแต่ละแผนกไม่เหมือนกันค่ะ各部门แต่ละแผนก的奖金制度制度ระบบนะคะ奖金โบนัสค่ะ ระบบโบนัสของ各部门不一样ไม่เหมือนกันค่ะ三种蛋糕我各买了一盒ขนมเค้กทั้งสามชนิดฉันซื้ออย่างละหนึ่งกล่อง三种蛋糕蛋糕ขนมเค้ก三种สามชนิดค่ะ我各买了一盒ฉันซื้ออย่างละหนึ่งกล่องนะคะ各买ซื้อมาอย่างละนะคะ昨天我们吃了各种不同的海鲜เมื่อวานเรากินอาหารทะเลหลากหลายชนิด各种不同的海鲜อาหารทะเลนะคะ各种ก็คือหลากหลายชนิดที่不同ไม่เหมือนกันค่ะ大家各说各话完全没有交集แต่ละคนต่างคนต่างพูดไม่มีจุดเชื่อมโยงกันเลย各说各话นะคะก็หมายถึงต่างคนต่างพูดค่ะ没有交集ไม่มีการเชื่อมโยงไม่มีจุดเชื่อมโยงกันเลยนะคะหรือเราไปดูวลีอื่นๆนะคะอย่างเช่น各吃各的ต่างคนต่างกินค่ะ各忙各的ต่างคนต่างยุ่งเรื่องของตัวเองค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาเรียนตัวอย่างรูปประโยคที่ใช้เหม่กับเกออีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่สามารถพบบ่อยในชีวิตประจำวันมากๆเลยตัวอย่างแรกค่ะ每个部门的人必须参加这次会议พนักงานทุกแผนกต้องเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้每个部门的人部门แผนก每个部门ทุกแผนกนะคะ必须จะต้องนะคะ参加เข้าร่วม这次会议การประชุม这次ครั้งนี้ค่ะซึ่งถ้าเราเปลี่ยนคำว่า每เป็นคำว่า个นะคะ各个部门的人必须参加这次会议พนักงานแต่ละแผนก各个部门แต่ละแผนกนะคะต้องเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ค่ะความหมายก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ每个人都有自己的优点和缺点ทุกคนต่างมีจุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองค่ะ每个人ทุกคน都有自己的ล้วนมีนะคะ自己的优点จุดเด่น和缺点และจุดด้อยของตัวเองในกรณีที่เราใช้คำว่าเกอนะคะเราสามารถพูดว่า各有各的优缺点ต่างคนต่างมีจุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองนะคะ各有各的优缺点优缺点ก็คือ优点和缺点เราสามารถพูดย่อนะคะว่า优缺点จุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองสำหรับกรณีที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะคะคำว่าเกอเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ร่วมกับลักษณะนามที่เกี่ยวกับกริยาหรือว่าการกระทำนะคะอย่างเช่นคำว่าซื่อที่หมายถึงครั้งนะคะ每一次ทุกครั้งค่ะหรือว่าเปลี่ยนนะคะที่หมายถึงกี่รอบนะคะ每遍ทุกรอบค่ะตัวอย่างเช่น每次面试我都很紧张ทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์งานฉันมักจะตื่นเต้นเสมอค่ะในกรณีนี้นะคะไม่สามารถใช้คำว่า各次นะคะแต่ละครั้งที่ไปสัมภาษณ์งาน各次面试我都很紧张ใช้各次ไม่ได้นะคะต้องใช้คำว่า每次อย่างเดียวสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ